เซอร์ไพรส์ก็ถ่ายลงถ่ายลงเลย เพลงครูจูนปล่อยวันไหนครับบอส เพลงครูจูน อ่าวันนี้ถ่ายซิงเฉย มือถ่ายซิงซื้อ บ้านในไทยเป็น เอ็ม วี เป็นเป็น story story ก็บอสเล่นด้วย เพลงครูจูนี่บอสเล่นด้วย อิ่มแล้วพี่น้องกินมาลงแล้วอิ่มเหรอ อิ่มแล้ว กินไม่ลง เมื่อคืนต้องขอบคุณบ้านฮักนะครับบ้านฮักถอยบอฟิน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา ในกลุ่มปิด ไปดีใจร้ายพี่น้อง นี่ดี ดีใจร้าย บอสพาเด็กไปต่างประเทศอะไรครับมกราครับ มกรา ไปเมืองนอกมกรา ไปหมดค่าย ทั้งเบื้องหลังและเบื้องหน้า และเบื้องลึก ไปเบื้องค่ายเลย มือนี่ซีเกียมล่า ซีเกียมลาวันนี้พรุ่งนี้มะรืน ซีเกียมลาสามวัน ซีเกียมลาสามมือ แคบหมู สองสองเก้ากดตะกร้าเลย ซีเกียมล่าสามมือ วาลาพักสามวัน ความวันพักเลย ลาพักสามวันสกายไป โปรเจกต์หนึ่งแทนวันนี้ เมื่อเด็กโปรเจกต์หนึ่งเรียนอยู่สุรินทร์ อำเภอปราสาทอำเภอสุรินทร์ โปรเจกต์หนึ่งนำโดยผู้ใหญ่ฟินแลนด์ที่สุรินทร์ และมีเสริมทัพน้องสกาย ไปแทนนั่นสกายไปแทนไปแทนซีแกม แล้วก็ <coughs> ที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นโปรเจกต์สอง ขอนแก่นนี่โปรเจกต์สองพี่น้อง ขอนแก่นนี่โปรเจกต์สอง มือนี่สองเบิ้งสองหม่องพี่น้องไล่สวดสองหม่อง ดูสองที่วันนี้ สองเมตรอยากเจออย่างนี้
มาให้แบบว่า มา โรงเรียน ไก่ก็มือเข้าไปโรงเรียน
เห็นสินไซเอาเจ้าไปแขวะอยู่หนุ่มสปปลาว แขวะอะไรครับเรื่องอะไร ด่ามากกันเรื่องอีหยังเนี่ย มูเจ้า ใครถามดู มูเจ้าคือมันด่ามาแท้ มูเจ้าบ่เมื่อยด่ามาที แต่ข่อยนั่งออกซื้อข่อยนั่งกินทั้งหมดครับบ้านเศร้าไข่อยู่ ไข่อกไข่ใจไข่กาย <laughs> แขวนเรื่องอะไรอีก
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา ไม่มีเธอไม่
เมื่อนี้คอยแล้วตรงนี้แล้วไปเบิ่งคู่จูนไทยไม่เสร็จแล้วเขาต้องตีรถไป สุรินทร์ไปคืนคอนเสิร์ต มื่อนี้
โลกใบใหม่เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ
ไปสุรินทร์อำเภอท่าตูม ไอ้นี่ลายลายน้ำกินพะนะ
ภาษา
ปราสาท
ไม่ทาตัว
ไม่ว่าท่าตัวระบาดนี้
เอาทัน
อาดาไม่อีกคนนั่นสกินอันนี้สกินเม็ดฟูอันนี้
เอาเหรอ
บ่อต่ำปลาต่ำลงไปแล้วสติไม่มีแล้ว ผู้ใดแขวนข่อยกับแขวนโลด พอชีวิตข่อยบริอยู่น้ำข้นแขน ผู้ใดเสียข่อยไปด่าไปด่าโลด เพราะว่าข่อยก็บ่ได้ไปทำลายผู้ใดข่อยก็บ่ได้ไป เอ่อคดโกงผู้ใดข่อยก็ทำมาหากินข่อยอยู่นี่แหละเนาะ แม่นแขวนข่อยข่อยก็บ่ได้ว่าข่อย นอนหลับหรือบ่หลับก็ปกติข่อยเด้ เออ เอาข่อยไปเฮ็ดคลิปด่าก็ด่าโลดข่อยนั่นดอก ข่อยกินข้าวแซ่บคือกาวลา เอฟ ซี ข่อยก็ฮักข่อยคือกาวลาผู้เขาบ่ฮักเฮ็ดได้ข่อยก็บ่ฮักพี่น้องเอ้ยผู้เขาสร้างเขาก็สร้างเขาจอบสร้างอยู่แล้ว เออ ผู้เขาจอบสร้างเขาจอบสร้างอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ผู้เขาสร้างเขาก็สร้างอยู่แล้วล่ะเขาสิมาหาเขาอย่างหยัง ปล่อยเขาไป สิดีซัวไปขึ้นมาเฮาดอก ขันสิมาสร้างคนเดี๋ยวข่อยบ่ขันข่อยสร้างคนข่อยบ่เจริญ แต่พี่น้องข่อยบ่สร้างคนเดี๋ยวข่อย ดาโลดข่อยแฮงมาก ข่อยดังเขาเก่า <laughs> ถ้าว่ากัน คนด่ากับแปลว่าเฮาก็ต้องอยู่ในเรตติ้งอยู่ในหยังเนาะ ธรรมดาล่ะคนเฮามันสิให้เขามาย่องตลอดเวลามันก็บ่แม่น ข่อยบ่ซีเรียสเพราะว่า ข่อยผ่านเรื่องคนด่ากับด่ามาหลายแล้วคนชมก็ชมมาหลายแล้วแต่ข่อยแค่เบิ่งมาโอเคถ้าเขาด่าในสิ่งที่เราผิดเราก็ปรับปรุง แต่ถ้าเราเขาด่าในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ผิดเราก็อยู่เฉยๆของเราไปไม่ต้องไปแก้ต่างแก้อะไร แต่ถ้าเขาเอาเราไปด่า แล้วมันเป็นมุมที่แบบว่าเออเราเราก็ค่อนข้างที่จะผิดนะอะไรเงี้ย เราก็แก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้นแค่นั้นไม่ต้องแบบไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดด่าเราแล้วมันไม่ผิดเราก็อยู่เฉยๆมีมีสองอย่างอยู่ซื่อ คิดดีทำดีอยู่ซื้อ ข่อยนะข่อยเป็นคนที่ว่าข่อยจะอยู่ซื้อแคบหมูสองเก้าเก้าเด้อแคบหมูสองเก้าเก้า กระปุกใหญ่อันสามเจ็ดเก้ากดตะกร้าได้เลยใครใครดูใครดู TikTok อยู่ใครชม TikTok อยู่กดตะกร้าเลย คิดดีทำดี ต่อให้เขาต่อให้เขาด่าเขาหรือเขาเขาด่าเขาแสดงกระซังแต่ว่าเขาก็ต้องทำมาหากินไหม เราต้องทำมาหากินเราต้อง เดินนาไหม ถามว่า อันซุ่มด่าเขาแบบมันไม่ได้คนที่ด่าเราน่ะเขาไม่ได้มาซื้อบัตรจองตั๋วเราคนที่ด่าเราเขาไม่ได้มีผลต่อชีวิตเราแต่คนที่ชมเราคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกนี่คือเขามีผลต่อชีวิตเรา คอยจะแค่ภาพหนังสือของ เอฟ ซี เขามากกว่านอกจาก เอฟ ซี ผู้อื่นคอยบอสวรรค์เพราะว่าซื้อ ถ้า เอฟ ซี คนอื่นค่อยไม่สวรรค์คอยสวรรค์คอยสวรรค์ เอฟ ซี เจ้าของที่เพิ่น
เอามันเปล่า
เพิ่นติดตามข่อยแต่ว่าคนมาติดตามเลื่อนพามาแล้วมาเมียนดานี่คอยว่าสวรรค์เด้อันนี้คอยบอกตัวคอยว่าสวรรค์ คอยสวรรค์ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้บริหารฟินแลนด์ เอฟ ซี ที่ติดตามเขาจริงๆส่วน เอฟ ซี ที่ไม่ติดตามเราน่ะโนสวรรค์จ้าเพราะว่า เราซอนแต่คนที่เขาแบบเออพี่รักนะพี่ถึงอะไรสิเอออันนี้เขาเข้าใจเราเราเรารู้ว่าเออเขาหวังดีต่อเราจริงๆว่าอยากอย่างนั้นอย่างนี้ติชมเออโอเค
เราก็ได้อีหลีแต่ไม่งั้นก็ต้องบอก
แต่ถ้าเกิดเม่นปะ สร้างมึง
มันก็เลย
สร้างมึงเกลียดมึง
บอกมีเงินบอก
แล้วแต่เธออันนั้นเรื่องของเธอฉันฉันไม่เก็บมาคิดเพราะว่าไม่ใช่ปัญหาของฉันนะนะ มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน คือแบบตามนะจ้า
ยังไม่ได้อาบจ้า
ป้า สิไปขึ้นเตยล่าถึงมือเนี่ย <coughs>
มิกมิกไกมา
มงที่สิบแปด
นางงามมา
มีมงเดียวค่ะ
อยากให้มาเปิดครับไม่สบายเหรอครับใช่เป็นหวัดครับเป็นหวัด
น้องมิกไม่สบายค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลง แต่ไม่ได้ไข่ไม่ได้เป็นป่วยแบบเป็นบัดแบบมันตันดังก็ซื้อ
ไปตรวจเลยเด้อโควิดสายพันธุ์ใหม่มาเลยเด้อ
โควิดไม่เหรอบอโอ้ย บ่ได้เห็น
ไม่แล้วของไม่ฉีด
ดีมากเลยเบิร์ดโควิดไม่เดี๋ยว อย่าไปให้ค่าคนนี้เลยค่ะขอเอฟซีตั้งแต่ตั้งแต่
ไม่กินข้าวนะลูกหลานไม่หิวข้าว
พุนหลาวสั่น
แม่หิวข้าวเอิ้นแม่กินข้าวแม่บ่มีแต่ข้าว
เอาไม่ใช่จะว่าใส่นี่ผมมีผมมีเงินเดินไปใส่แล้วกินเราไปเด้อ
นั่นแม่มีหลายแล้วจ้า
เอาไปเด้อ
โอ้ย
รัฐบาลไหนล่ะยาย
ฮะ
รัฐบาลไหนมาขอกินบอก
จ้าขอกินแน่เด้อบ่
บอจ่าใส่ไปกินไปเด้
ตัวตาเลย โอ้ยตำน่ะ
บ่ไหวกินบ่เบิดเพราะนี่หมดทั้ง
เอากินมันนี่ไหม
ทั้งผัดมีทั้งเอียง ทั้งผัดมี
ก็บอกว่า นาริตะแบนอ่ะฉันกินอะไรไม่ได้เลย
เอฟซีอันบางคนอันเครียดหลายกดดันหลายเครียดหลายกดดันหลายเพราะนั้นพวกนี้อัน
อืม
มันเขาจะไปซ่าเขาจะไปซ่าคนขันเขาซ่าคนหลายแต่เขาบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้อง
นั่นแหละ
สิบ้านางซ่าคนนั่น
มา
บ่เผ็ดเด้ออันต้องตำใส่อันเอาพริกพริกบ่เผ็ด
มากินแป้ง
อันขันสิไปซ่าคนอยู่หั่นน่ะพี่น้องบ่ได้ไปใส่มาใส่ดอกชีวิตนี่อีหลี สิมาทางซ่าคนเซาแล้วเซาแล้วอยู่นี่โอ้ยบ่ต้องทำมาหากินหยัง
อุ้ยแซ่บอะ
หยุด
เอากินเข้าไปเขียวปลอมเลย
เอาไปอย่างอื่นนะ
เขียวปลอมมันกินเข้าไปเนี่ย
แต่ความรู้สึกอะไรแบบ
เมื่อไหร่มีเวลา ถูกต้องจ้า
เอาไปอย่างอื่น
แม่พี่น้องคอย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 เสียบข่อยเด้กินอิ่มนอนหลับแฟนคลับพอใจจบ กินอิ่มนอนหลับแฟนคลับพอใจแค่นั้นเราเราเราจะไม่ ไปนั่งคุ้นคิดว่า ทำไมคนนี้ดีกว่าเราทำไมคนนี้สูงกว่าเราทำไมคนนี้ได้เยอะกว่าเราบ่คิดเพราะว่า เราผ่านมาหมดแล้วจุดต่างๆที่ว่าคนนี้คนนั้นอันนี้คือวันไหนว่านางซีแล้วว่าทำไมฉันถึงวันไหนคือเพื่อนทำไมฉันถึงมากดดัน ใครแต่ละคนเขาวิ่งเส้นทางของตัวเอง เอฟ ซี ตัวเกียวมิวสิกคือกันไฟฝากจะบอกเลยว่า
มันก็อะไรนะลูก
ไพ่สิเป็นยังไงแล้วแต่เขาไพ่สิ อย่างแต่เพื่อนเขา วิ่งในเส้นทางของโตเกียวมิวสิก ดีกว่าก็ต้องไปว่าผู้นี้อันนั้นขายบัตรอันนั้นอันนี้ไพ่จะขายก็ขายไปเพราะว่ามันมีผลอยู่แล้วเขามันมาคนคนกลุ่มนั้นมันมาซื้อเขาอยู่แล้วถูกไหมแต่คนที่กลุ่มที่จะซื้อเราคือกลุ่มที่ดูเราอยู่ตรงนี้อยู่ นะครับ เพิ่งสั่งชาเขียวมาสองกล่อง
ที่บอกทั้งคน
แม่ลองกินไปแล้ว
ไม่มีหน้าหนัก
โอเคสุดยอดลองชิมดูนะครับลองชิมชาเขียวดู ว่าเราจะได้กินชาเขียวร้อนๆอยู่ชาเขียวเขามีชาเขียวบอก
ชาเขียวสุดยอดไม่บอกเลย
อันป๊อกกี้เสียบกาเลยเด้อ
เมื่อกี้เสร็จน้ำมันไปแล้ว
ยอดเลย
การน้ำมันไม่ถึง
เอาก็นุ่งหันตัว เราชอบเกิน มึงมาบอกบอกเป็นนานอยู่ ส่วนมึงก็จะดูดีแหละมึงมาบอก
น้ำเกลือล้างจมูกก็ดีนะคะ
บอกแล้วว่า
ล้างไปแล้วครับล้างทุกวันอยู่
มีคนสืบสกุลเนี่ย
ผมมีที่ล้างอยู่ผมเป็นไอ้ซื้อที่ล้างมาอยู่เป็นน้ำเกลือแบบบีบจมูกมันก็จะออกมาแต่ว่าล้างมันก็บอกเศร้าเพราะว่ามัน มันถือเวลามันเศร้าอีกมัน ชาเขียวกินดีค่ะ ชากินดีจริง ชาเขียวกินดีพี่น้อง ถ้าใครไม่เคยกินชาเขียวเราลองกินดู
แม่แบบ
รู้ร่วงดีมาก
มันจีบไม่ได้เราแต่ทางเขาหรอก
ฮะ
มันไปทางเขาแล้ว เนี่ย
ตามไม่มอ
บอกแล้ว
มาแม่งกะไปอันอันกันมัน
เจอแล้ว อ๋อ
พวกกีเตอร์นะฮะเดี๋ยวนี้
เมื่อกี้เอ้ยกินแนง
คือจะเป็นแลนดีแล้ว
เอ๊ะ เรียนไง
มันแรกจะไปอีสานนครศรี
รอมาได้คือน้องเร็ว
เห็นในไพ่ไปไม่ใช่หรอ
แรกออกมาถึงว่า
ใช่ คือแล้ว
อยู่ข้างหลัง
ยกหลังบ่
อยู่ข้างหลังมีเต็นมีเต็นเด้อ
ถ่ายคลิปพอกี่ไปข้างหน้า
เรียน
ไปถ่ายคลิปศิลปินคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนทุกคนเด้อ
เขามีเต็นเด้อ
หามลืมเด้ดักคือแดน
ว่าไม่จะทำจะรู้แล้ว มักส้มปูสีเงาเหรอ
ซิลิโคนสรุ
บอกเครื่องปูสีดาวเตะ
<laughs>
ส้มปูเหิน
เออ
ป้ามาแรกจะไปอีสานนครศรีพ่อกับแม่ติม
น่ากันหรอจี
นั่นกันแล้ว
มีโกโก้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮะคืนในบอดี้
มีค่ะ
ได้ค่ะ
แต่เป็นทุกคน
เออ
เป็นไง
บอกเอาเอาเอาชาเขียวอะไรเอาที่ละอย่างมันเป็นภาษา
ซาซาเขียวนี่แบบสุดฤทธิ์สุดเดช
ชาเขียวอร่อย
ถ้าพ่อแม่ได้มาขนาดนี้ก็คือ
เซรั่มจะมาส่งกันไหนจ้า
อ๋อยึดใส่เลยจ้ะยึดใส่ซาเขียว
เซรั่มใช้ดีมากตอนนี้กำลังปั้นเซรั่ม
คนกำลังกดตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหม
เซรั่มขายดีมาก
แม่แซมก็แบบ
หนึ่งแม่แซมก็แบบ
จนได้ซื้ออันเครื่องดูดสเลเท คุณพอแล้ว
หมอ
อีหลีแล้วเอาเราในการแนะนำมือแล้วว่ามันหน่อยเลยเอ็นเรื่องสิ่งนี้
ไม่ต้องใช้เลย
คือต้องก็ไล่ออกแล้วนะเพราะว่าอะไรก็ไปขายของอย่างอื่นเลย
ประเด็น
โอ้ยจับแต่ประเด็นอะไรอะไร
ชาเขียว
เปิดขาย อี พี สามเก้าอย่าเปิดแล้วจ้า เปิดแล้วพี่น้อง
โอเคเอ้ยกินเลยเด้อ
เปิดแล้ว
เปิดแบนฉันนะเด้อได้เปอร์เซ็นต์อ่ะ
นักดนตรีชุดนี้เลิศมากจ้า ชุดนี้เลิศแน่นแน่นเอียดเล่นดีพูดง่าย บอกกันรู้เรื่อง ภาษางานง่ายรู้เรื่อง
ทั้งหมดที่สิบแปดแล้ว
บอสซีอีกอารมณ์ดี
ยี่สิบแปดครับ
พี่ดีบอก
สิบแปด
enjoy กับโตเกียวมาก ชาเขียวกินดีมากค่ะวันก่อนสั่งสองกล่องวันนี้สั่งอีกสองกล่องเจ้าเขาบอกเห็นไหมล่ะ
โอ้ยนี่จะเบิ้งคอยนี่จากแปด
เออเออโอ้โอ้
แปดศูนย์กว่ากว่า
เออตลาดจากแปดตลาด
พอเราไม่
ร้อยกว่าตัวดีกว่า
พอเรา
มันรุ่น
ป้ามธรรมดานี่แบบเด็กน้อยในข่ายนี่ซ้ำเก็บกินตลอดเลย
อันนี้ทรงจากการไปซอยดาว เป็นตะกร้า
ครับ
ทำแบบนี้เลย
เป็นเซตเหมือนอะไรนะคุณคุณเลย ยกเซตว่าอย่างนี้
ยกเอ็กค่ะ
ยกเซต ยกเซตยกเอย ชาเขียวพี่น้อง เดี๋ยวรอประกาศชื่อ เอฟ ซี กระถาประกาศไล่ซื้อ
เช็คไอโฟนแล้ว
เอฟ ซี ในท้องแล้ว
อีหลีบอก
<coughs> อ๋อกาแฟก็มีเหรอ
น้ำนายจะซื้ออะไรน้ำเขาเนี่ย
ของบอสไอ้กับแฟนบอส
พอนไปไหนนะพอนเท่า
พอแล้วว่ามัน
เออกดมาโหลดจะกินตะเกียว ป้าเหมือนขึ้นเหมือนแรกคืนห้าที่ว่าอีมันบุมบัมที
แกมาเพื่อนเด้อสามสิบแก้ว
แต่ว่ามัน ของเราไอ้กินชาเขียวมันไม่ไม่ใช่ฟิวท้องเสียมันออกพลุสดีดี